หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อช่องว่านิลพัทคือตอนตั้งอ่ะผมไม่ได้คิดว่ามีคนจะซื้อนิลพัทเป็นชื่อตัวละครจากรามเกียรติ์ที่บทก็ไม่ได้เด่นอะไร แต่พอผมได้ยินชื่อนี้ครั้งแรก ผมกลับรู้สึกชอบในทันที อาจจะด้วยคำว่านิลที่มันสื่อไปทางสีดำแล้วก็คำว่าพัดที่แรงหน่อยก็น่าจะเย็นดี ที่อะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเล่นรวยโคโจหัวคิงจะได้สื่อถึงนิลพัทและมีคนชอบเข้าใจผิดว่าชื่อผมเอามาจากปลานิลหรือเปล่า ไม่ใช่นะไม่เมื่อก่อนตอนที่เล่นผมก็มีความคิดที่อยากจะเอาลิงเป็น main แต่รู้สึกว่าตัวมันค่อนข้างใช้ดวงผมก็เลยไอ้สัสสำหรับใครที่ไม่อยากใช้ดวงนะครับแนะนำเลยนะฮะดาบขี้อะไรอีกควายในช่วงต้นเกมผมรู้สึกว่าตัวเองไม่มี damage ผมก็เลยเลือกมาตีก่อนเพื่อเราได้มีการ fight ที่เลนกลาง ผมไม่รอช้าที่จะเข้าไปเป็นภาระไออีเอยอาร์เอสเอแต่พอผมไม่คีดูเหมือนว่ามีคนจะห้าวผมก็เลยได้ส่งแม่งไปกินข้าวผ่านธูปผมที่กำลังดักคิวเอมิลีนส้นตี้แต่รู้สึกว่า damage ตัวเองไม่พอผมได้รอยีน่ามาช่วยเพื่อจะส่งอีนางนี่ไปลงนรกโหขนาด2-1ในอีทีมเราได้มีการไล่ไอ้ขี้กาเล็กซวยผมที่เห็นท่าจะดีก็เลยเข้าไปลาดแม่งซะเลยฉลามค่อนข้างไม่พอใจที่ผมไปทำกับเป็นคุยฝั่งนั้นได้พยายามจะมาช่วยเพื่อนผมก็เลยได้กวาดล้างมันซะหมดเผ่าพันธุ์ผมสามารถเก็บ quad kill มาได้ผมก็เลยหิว mega เป็นอย่างมากอย่างที่โบราณเขาบอกว่าโลภมากก็ลาบหมูไอ้คุยได้แวะมาทำหน้าที่ป่าที่ดีคือการเก็บ object แค่นั้นแหละไม่มีทีมเราพยายามดันป้อมล่างผมก็เลยต้องทำหน้าที่ล้วงคีป่าอีสัสผมจะมั่วไปบ้างเล็กน้อยแต่ผมก็ยังสามารถเก็บ kill แล้วก็ดันป้อมมาได้และผมก็ได้มาเก็บ object รอบที่เท่าไหร่แล้วกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ในรอบนี้มันมีคนจะมาลาดผมก็เลยได้สั่งเขาด้วยไม้จิ้มฟันพอของเริ่มนำผมก็อยากจะ test damage ดูเหมือนว่า mage กับ carry ผมจะลงไปคุยกับรากมะม่วงศัตรูเลยเรียกรวมตัวที่เลนกลางเขาหวังที่จะพลิกเกมและจบบ้านผมก็เลยขู่ด้วยการล้วงแคโรยหัวขี้แล้วก็ตามมโนตรงซับกับ mage เลยทำให้ทีมเราสามารถชนะ fight มาได้ผมไม่รีรอที่จะจบบ้านเพราะว่าเดี๋ยวกูแพ้ และสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรต่อไปนะครับผมกูไม่ทำหรอกไอ้สัส